Reach for the trigger and pull it.
อยากว่าไก่อะ โอ้โหไก่จริงๆ ไปยืนมั่วๆซั่วๆเลย ปืนก็ธรรมดาธรรมดา ให้ยิงเป็นยิงเป็นไก่ รู้สึกจะเห็นแล้วนะ ทำไรอ่ะทำไรอ่ะทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำไมนอนไม่เฉยเลยอ่ะ ง่วงนอนเหรอ ไปนอนที่บ้านนู่นอย่ามานอนแถวนี้เอง กูก็ อยู่ก็มืด เมาแป๊บ ผมก็รู้สึกเมา เมาหัว Double kill ทำไมหรอ ก็ไม่รู้สินะธรรมรัสนา เลือดเหลือ16เนี่ยมาเลย เลือดเหลือ16เนี่ย ต้องสีแล้วเหรอเฮดช็อตก็แตกแล้ว นี่แหละเล่น Coaster คิดว่าจะเหมือนโอเชนเฮดช็อต เล่น Coaster คิดว่าจะเหมือนกันโอ้ฝีมือไม่ต่างกันเลยอะ แต่จะตามไป dislike นะ คิดว่าหน้ากากทำอะไรได้เหรอ Double kill จู่ๆก็บูบ ทำอะไรอะทำอะไรอะ